iPad mini ห้า นะคะ ร้าน คอมฟอร์แคช ชัยภูมิค่ะ ตัวนี้นะคะ สวยทุกมุมเลยนะคะ ไม่มีรอยตกหล่น ติดฟิล์มกันรอยด้านหลังนะคะ พร้อมใช้งาน รุ่นนี้ใส่ซิมได้นะคะ Wi-Fi และ Cellular นะคะ mini ห้า รุ่นใหม่ล่าสุดตอนนี้นะคะ ของ iPad รายละเอียดด้านในนะคะ ไม่ติดล็อกไม่ติด ไอคราว ล้างเครื่องเรียบร้อยแล้ว โมเดล TH ความจำ หกสิบสี่ จิกนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สภาพเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของที่ร้านเราคัดมามีแต่ดีๆนะคะ สินค้าหลุดจำนำ อุปกรณ์นะคะจะมีเคสนะคะ ก็สายชาร์จแท้พร้อมอะแดปเตอร์นะคะ จำหน่ายเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะคะ iPad mini ห้า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทก็ได้ iPad ดีๆไปใช้แล้วนะคะ ประหยัดค่ะ